รถขนศพห่อผ้าขาวพุ่นน่ะ เข้าในบ้านเจ๊ดำ ก็บ่คิดว่าเลขเจ้าของสิเข้าไปซื้อเลขบ้านน่ะนำไว้ว่าแม่นคนขายหื้อบ้านพู้นแหล้ว คือคักว่าคัก บ่ได้แท้เลขเจ้าของเข้า 50 ฝันว่าเขาเจ้าแก่โลงศพ
ค่ะ
เข้าไปในบ้าน บัดนี้หันไปผัดโลงศพตั้งอยู่หลังตู้
อืม
หลังตู้ตรงหันมีแต่ลูกแม่ไอ้บ่าวกับลูกชายผู้ที่จากไปแล้วเท่านั้น
ค่ะ
บัดที่นี่วันก่อน คืนวันพระ ฝันคืนวันพระ ฝันเห็นโลงศพตั้งอยู่ในบ้าน แต่ว่าเป็นย่าเฒ่าเจ้าของ
อืม
บัดที่นี่เผาบ่ไหม้เผาจั่งใดก็บ่ไหม้เอ้าเราเป็นห่วงอีหยังว่าซั่นก็เลยพากันว่าเอาลูกเอาหลานมาสุมามาแต่งขันห้าสุมาคือบ้านเฮาหั่นแหม
ค่ะ
นั่นล่ะ บัดที่นี่โลงศพน่ะพลิกลงมาพลิกลงมาเลยศพน่ะกลิ้งออกจากศพเลยกลิ้งออกจากกะโลงเลย
อืม ค่ะ
บัดนี้เหลียวไปบัดหน้าเต็มตู้รูแก้มบัดมีเป็นรอยคือจั่งว่าไอ้หมอเจาะใส่สายใส่หยังหั้นแหมเบิดอยู่ในหั้นน่ะบ่มีผู้ใดเห็นว่าเลาน่ะนั่งกินพาข้าวที่เขาเจ้าหาให้ผีหั้นแหม
อืม อืม
ข้างโลงหั้นน่ะ
ค่ะ
นั่งกินอยู่บ้ำๆอยู่ว่ากูหิวว่าซั่นกูหิวว่าซั่นผีเว้ากับเจ๊ดำแต่ว่าซุมนั่งอยู่ในงานบ่มีไผเห็น มีเจ๊ดำเห็นอยู่ผู้เดียว
อืม จ้ะ
เพราะว่าเอ้ามันคือฝันแนวนี้ก็เลยว่าจั่งซี้ก็ได้ไปหาแนวมากินกินจั่งใดก็บ่อิ่มกินจั่งใดก็บ่อิ่ม
อืม
แล้วก็สะเดิดขึ้นมานั่นล่ะก็บัดนี้เจ๊ดำว่าเลขมันต้องมีศูนย์แต่ว่าปู่วัดสายป่าของไอ้บ่าวย้ำมานะคือ60ไปได้ทั้งบนและล่าง
ค่ะ
เราว่าส่ำนี้
ปูว่า
ปู่ว่าเจ้าของก็ว่าสงสัยเลขปู่เข้าแล้วมั้ง60เนี่ย
กินจังใดก็บ่อิ่มกินจังใดก็
กินจั่งใดก็บ่อิ่ม
แสดงว่าจัดหนักจัดหลายแล้วเดี๋ยวนี้
ว้าย760 500ขึ้น500ก็เจ้าโทรมาคืนบ่ขาย
อิ่มไปบัดนี้อิ่มไป
ฮะ บ่
บ่อิ่มแล้ว
สิไปหาเอา
บ่แล้ว
มันคืนแล้วเตี้ย
อีกอยู่
ปู่เน้นเชื่อมั่นในปู่เนาะ
ค่ะ
ได้อยู่ไสก็สิเอา
กะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ค่ะ
เจ๊ดำกับพี่บ่าวเสนอเป็นแค่แนวทางผิดถืกก็อย่าว่ากันบ่แม่นว่าบ่ถืกงวดเดียวบอกแต่กันไปล้างถ้วยกับไปเลี้ยงงัวบ่แม่นเด้ <laughs> และก็ปู่วัดสายป่าของจริงต้องเป็นพี่บ่าวเมืองใต้พารวยเท่านั้น
ผู้เดียวเท่านั้น
ผู้เดียวแล้วก็เลขเพิ่นสิมีแค่760กับ85ล่าง ถ้าหางอื่นเขามาผสมนั้นคือปลอม
เจ๊ดำขอถามนะครับ
เจ๊ดำ ค่ะ
มื้อนั้นเจ๊ดำไปวัดดอนแก้ว ไปกับน้องแพนเจ๊ดำ
อ๋อ
ได้ยินอีหยังครับมื้อ
เสียงผู้เฒ่ากระซิบแหม
กระซิบว่าจั่งใดครับ
กระซิบเสียงแหบๆคือจั่งผู้เฒ่าบ่ได้กินน้ำจักเทื่อแหม
อืม
เสียงแบบ
เสียงฟาวๆอืม
ฟ้าวๆจั่งซี้แหม
ว่า
ว่า60จั่งซี้แหม
โอ้
เฮ้ยบ่ได้ยินว่าได้เกาะ
ปั๊มหัวใจตึ๊บโลดสิไห้ออกมาทันทีเลยแล่นไปหาผัว
อ้าว
ย้านแบบว่ามันเพิ่นสิซูนเราหั้นแหม
โอ
เออ้ฟ้าวแล่นไปหาผัวข้อยได้ยินเสียงผู้เฒ่าบอก60พู้นน่ะ60หางเดียว
อืม
ก่อนที่เจ้าของโอ้ว่าก็สาธุขนลุกก่อนที่เจ้าของสิไปเบิ่งน้องแพนลำอะเนาะ
จ้ะ
ก็เลยไปขอไหว้พระธาตุก่อนก็เลยว่าถ้าเจ๊ดำนาง อันนี้นี่ เป็นลูกเป็นหลาน มี ผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติใดก็สร้าง
จ้ะ
มาขอพรให้ลูกมีอยู่มีกินอย่าเจ็บอย่าจน นั่นล่ะ ถ้าเลขตัวที่ไอ้บ่าวปล่อยไปเนี่ย มันสิมา
จ้ะ
ลูกสิมารำถวาย บอกเพิ่นแค่นั้น ลูกสิมาขอรำถวายหั่นล่ะ
ก็คือเฮาอธิษฐานจิต
แม่นเฮาอธิษฐานแบบนั้นบัดทีนี้บัดมาเบิ่งน้องแพนรำ
ค่ะ
คือจั่งสิเป็น <laughs> อิหยังวะนั่นแหม
อืมอืม
บัดทีนี้น้องแพนรำบัดนี้ เสียงผู้เฒ่าหั้นนะ ที่แรกว่าแม่นผู้เฒ่ามายืนข้างบัดบ่แม่นน่ะนะ
จ้ะ
ว่าจั่งซี้แหม เสียงแหบๆเสียงคือจั่งผู้เฒ่าบ่ได้กินน้ำแหมน่ะ
เอาซ้ำอีกเนี่ยซ้ำมีแห้งให้จักบาทนะ
เพิ่นกระซิบบ่ป้าเพิ่นกระซิบบ่
60 เออ
โอ้
ชัดเจนแล้วบัน
60 เสียงผู้เฒ่า
ครับ
แต่ว่า6กับ9ตัวเดียวกันเด้อเจ๊ดำสิมักปิ้นหัว
เออ
อืม
เออ 6กับ 9ตัวเดียวกันเจ๊ดำสิมักปิ้นหัว
แม่นอยู่
นั่นล่ะ60หางเดียว อย่าถามว่าซื้อหลายปานใดเด้อจนเจ้ามือขึ้น
อืม
เจดำวัดนี้เจดำเคยไปเที่ยวครับ
เจ้ามือจนมาคืน
บ่เคยไปจักเทื่อ
ครับ
บ่เคยไปวัดนี้ครั้งแรกที่ได้ไปคือพ่อไปพร้อมพ่อศิลป์นั่นล่ะ
อืม
แล้วก็บ่รู้ซ้ำว่าอยู่หม้องใดถ้าบ่พาไปนะ นั่นล่ะ แล้วแต่ทั้งสิฮ้องทั้งสิให้แล่นไปบอกผัวเก้าโอ้ย60ย้านลืมแล่นไปกอดผัวว่า60 <laughs> ผู้เฒ่าบอกข้อย60
อืม
60 นั่นน่ะ
อืม โอ้ย
เออ
เว้าเป็นตะข่อยใจขึ้นแต่ว่า
ผัวย่ำเมียย่ำบ่นี่
แม่น
ผัวย่ำเมียซ้ำตัวนี่
แม่น
โอ้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกขนาดซื้อเขายังมาคืน
เออ
แม่นบ่
แม่น
ป๊า
ไปซื้อแล้วเขาเจ้าคืนแหมแต่ว่า
ด ลอตเตอรี่หอบไว้จักใบแล้วครับเนี่ย
โอ้ยอย่า
เต็มกระเป๋า
เอามาเบิ่ง
ว่าแม่นแผง
ได้ปะครับ โอ
เอามาเบิ่ง
หนึ่งพุ่นล่ะเดี๋ยวเนี้
้ยบ้านนี่
เอามาเบิ่ง
60เอาคือบ่มีเงินกระเป๋าหน่วยนี่
โอ้ยก็เงินล้านเจ้าตัวนั่นน่ะ
บ่หมานตัวนี้กระเป๋าหน่วยนี่บ่หมานเด้อพี่น้อง
อืม
พูดน่ะมีแต่เงินล้าน
พูดอ่ะ ป๊าด
เป็นปึกเลยพี่น้อง เอานี่
60นับก่อน
พูดไปพูดเฉย
ผัว ผัวย่ำเมียซ้ำพี่น้อง
60 จริงๆนะ บ่ได้กี่ตัวเด้อ60 นี่บ่
ป๊าดมีแต่
ป๊าด
ได้กี่ตัวเด้อ
60กับ 58
พู้นน่ะ กับ 85
โอ้ยขย้อนข่อยไปหาบ่เห็นมันอยู่นี่นี่เอง
85 58
พู้นน่ะตึบ 158
ก็ย้อนบ่มีไผได้
ว่าแม่นเหมาเบิดคำชะโนดเอาโลด <laughs>
ฮะ
นี่อันนี้60อันนี้เจ๊ดำ อันนี้ 85บ่นี่
ป๊า ด
อัน20นี่ตัวมักดอกว่า
อืม
เออแต่ว่า
เราเหมาหมดคำชะโนดว่าซั่น
แม่น
อยู่ในลอตอยู่ในใบ
นี่เด้อ นี่เด้อนี่เด้อ
ลอตเตอรี่อยู่ในกำมือนี่มีตัวใดเนี่ย
มี60 760เน้นคือ60 85พี่น้อง
ครับ 85เท่านี้
เท่านี้ค่ะเสียหมันปูเสียหมันปูวัดสายปลาเขาเคยได้น้ำเพิ่น
ป๊า เสียมันปู
แม่น
เพิ่นให้เฮาแล้วเพิ่นย่านบ่ได้หลายเพิ่นยังมา
เพิ่นให้เฮาแล้ว เอ อย่ำ
กระซิบ
แม่น
ใส่หูอีก
แม่น
อืม
เดี๋ยวสิเว้าความฝันนอกรอบมื้อคืนนี่ให้ฟัง แม่นเจ้าสิเฮ็ดของดีหรือบ่ดีมาใส่เจ๊ดำก็ซ่างขันห้าเจ้าขวมเด้อมื้อคืนนี่ขอบอกไว้ก่อนเด้อผู้ใดคิดบ่ดีกับเจ๊ดำไ
อืม
จ้า
ฟลุกบึ้มๆกลางขันห้าเลยมื้อคืนนี่
อืม
อืม
สิบอกให้
คือบ่มีทางชนะอยู่แล้วอืม
แม่น
ค่ะ
ปู่เจ๊ดำของแท้เด้
ของแท้พี่น้อง
ผู้ใดคิดร้ายคิดบ่ดี
แม่น
อืม
ก็สิแพ้ภัยเจ้าของ
แม่นแพ้ภัยเจ้าของเด้อผู้ใดคิดบ่ดีกับเจ๊ดำเพราะว่าเจ๊ดำบ่เคยเอาเปรียบผู้ใดแล้วก็บ่เคยสิ
ครับ
ไปเบียดเบียน
อืม
ผู้ที่ด้อยกว่า
อืม
มีแต่สิให้แต่ว่าถ้าผู้ใดก็เบียดเบียนมาก็เจ๊ดำอโหสิกรรมให้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า เราจะมีตอนดูตอนต่อไป
ครับ
มื้อคืนฝันไฟลุกกลางขันห้าได้ขวมขันห้าถิ่มเลย
ห้าแปด
มื้อคืนนี่ ขวมขันห้าถิ่มเลย
ขันห้าขันแปดมีบ่มีแต่ขันห้าบ่
เห็นขันห้าแล้วมันซ้อนคำหมากคำพูแหมเป็นคำหมากคำพูคือจังแต่งขัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีขันห้าวางอยู่กลางรอบๆจะออบไปด้วยขันคู่ข้าเจ้า
อืม
อืม
ไฟไหม้กลางนั้นเลย
ค่ะ
แล้วเป็นศูนย์ให้เจ๊ดำ ศูนย์ให้เจ๊ดำ แต่ว่าในความในใจเจ้าของคือ มึงเฮ็ดหยังกูบ่ได้ดอก
อืม
ในความฝัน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 
ฝันนะครับ
อันนี้คือฝัน
เอาบาดนี้เอาตัวเลขมาช่วยหน่อยซ้ำให้นะ
ฝันเมื่อคืนนี่
เอาซ้ำซ้ำซ้ำสี่ถึกตัวนะ
60 อะไรล่ะ
อืม ซ้ำ
60อยู่ไสนี่
เอานี่นะครับ
อยู่ในนี้
60มาโตน้อยหลายไปจังซี่ล่ะ
อยู่ในนี้ละ
พี่บ่าวมาย้ำ
แม่น
เก้ดำมาซ้ำ
แม่น
นะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าเจ๊ดำมีทุนเหรอเด้
ครับ
จ้า
3 งวดเต็มๆได้ปูให้เนี่ย
เมื่
มีทุนเหรอเด้บ่ได้ย่านเด้
วได้ย่านแล้ว
เออ
มีอาวุธแล้ว
ฮะ
มีอาวุธแล้ว
เว้ยมีอาวุธแล้วพร้อมใส่อย่างเดียว60คือตัวย้ำ
อ้าวถ้ามันปิ้นกับปิ้นหัว
ปิ้นหัวเป็นเก้า
เท่านั้น
เท่านั้น
เอาพี่น้องฟังเอานะครับ
ของเจ๊ดำเด้อ
ครับผม
ปิ้นเป็นเก้าเท่านั้น ป้าคือเสียงดังแต่ก็จะ
อ่า
ขออนุญาต
สุดยอดสุดยอดเลย
แมน
กันได้เว้าแล้วมันใจขึ้นตัว
นี่ล่ะคือความฝัน จะขึ้นบ่ขึ้นนั่นตั้งแต่ซื้ออัน60เนี่ย60เนี่ย
ค่ะค่ะ
60มานี่เด้อฝันดีดีพี่น้อง
อืม
ฝันว่าได้ขายของซุมื้อขายของหอบเอาแต่เงินหอบเอาแต่เงินแสดงว่าเลขเข้า
อืม แต่พัด
60 60 60
60 60 60
แม่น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 
แต่พัดซื้อ60มานี่มีแต่ฝันดีๆ
แม่นแต่พัดซื้อ6085มานี่มีแต่ฝันดีๆ
เนี่ย
6085พันคูณพันเจ๊ดำซื้อหลายก็หันแต่เขาเจ้าคืนแล้วเขาเจ้าบ่เอาบ่ขายให้เจ๊ดำเขาเจ้าญาติเลขเจ๊ดำกับไอ้บ่าว
เจ้ามือย่าน
เจ้ามือยาน
เจ๊ดำเจ้าไม่ยาก
คือเลข
เจ๊ดำบ่มีญาติเจ๊ดำมีทุน
คือ
60บน85ล่าง
ชัดเจนนะครับพี่น้อง
ตบกระเป๋าเป๊ะๆ
สุดยอด
เอ้
รวยรวยรวยเนาะเจ๊
ยตัวกระเป๋าไปแบนรวยรวยผู้ใดบ่รวยก็สร้างงวดนี้เจ๊ดำรวย
รวยคนเดียว
สุดยอดเลยมื้อนี้
รวยคนเดียว
ขอบคุณมากๆค่ะเจ๊ดำ
สุดยอดเจ๊ดำนะครับ
จน